เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะทำน้ำมันพริกแล้วนะคะ ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ที่ KhunTao จะทำแบบ KhunTao เองเนี่ยแหละไม่ได้ทำแบบจีนนะคะ เพราะแบบจีนเนี่ยเขาจะใช้เครื่องเทศด้วย แต่อันเนี้ย KhunTao ก็จะทำแบบ เพื่อที่จะ ยังไงอะ ถนอมไว้สำหรับทำอาหารไทยนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ใส่เครื่องเทศอะไรแล้วกันเนาะ แล้วก็ไม่ใส่ขิงด้วย เพราะอย่างสูตรของคนจีนเนี่ยเขาจะใส่ขิงด้วยนะคะ อันนี้KhunTaoก็ใส่กระเทียมลงไปนะ หลายหัวอยู่อะไม่แน่ใจ10หัวหรือเปล่า เราก็จะมาทำการปั่นก่อน ใดๆก็ตามนะ แนะนำเพื่อนๆสำหรับคนที่ไม่มีเครื่อง food processor แบบนี้นะคะ ไม่ต้องน้อยใจชีวิตนะคะ สับสับสับเอาเองเลยค่ะ แบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะสับสับเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะเอามาตำก็ได้นะคะตำให้แหลกนะคะ ก็ใช้วิธีนั้นได้ค่ะ เอาล่ะ ก็จะเริ่มเลยนะ เอาล่ะ ได้ประมาณหนึ่ง เราก็จะตักใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะปั่นพริกเนาะ เราจะเอาพริกมาบดแบบนี้ เอาละค่ะ นี่ก็ตักกระเทียมออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาพริกลงไป ปั่นเหมือนกัน KhunTaoก็ใช้ทั้งพริกใหญ่แล้วก็พริกเล็ก พริกใหญ่อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็นพริกของอียิปต์นะคะ เพิ่มปริมาณพริกว่างั้นเถอะ เพราะว่าพริกที่นี่มันก็จะ แพงอะพริกไทยพริกแดงจินดา ถ้าเทียบกับราคาไทยเนาะอย่างเช่นแบบแพ็คหนึ่งอะแพ็คน้อยๆเนี่ยก็แพ็คละ50เอ้ยไม่ใช่60 60บางซูเปอร์ก็ขาย70 บาทอะไรแบบนั้นนะคะ เราก็เลยต้องเอาพริกอย่างอื่นมาผสมด้วย แล้วก็เพื่อไม่ให้มันเผ็ดเกินไปด้วยค่ะ เอาละอันนี้ก็ผสมพริกเขียวไปด้วยนะพริกอินเดีย จากนั้นเราก็จะทำการ ปั่นนะคะ เอาล่ะ ได้ประมาณนี้ ก็โอเคแล้ว <coughs> เปิดทีนี่จะไอนะคะ ใดๆจะบอกก่อน มันจะมีอยู่2สูตรใช่ไหมแต่วันนี้KhunTaoจะทำสูตรแบบของจีน ถ้าเป็นสูตรแม่ย่านะคะ แม่ย่าเขาจะถนอมพริกอย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะใส่เกลือลงไปประมาณนึง จากนั้นก็เอาพริกที่ผสมเกลือเนี่ยใส่กระปุกแล้วก็เทน้ำมันลงไปแบบนั้นเลย แต่ว่าสูตรของแม่ย่าเนี่ยต้องเก็บไว้ในตู้เย็นถ้าเอาออกมาข้างนอกแบบเกิน2วันอะก็เสียเลย <laughs> แต่ว่าสูตรของจีนอะคือมันจะเอาพริกแล้วก็กระเทียม ลงไปทอดประมาณหนึ่งค่ะ ให้สุกพอประมาณ คือมันจะไม่ได้สุกอะไรมากมายหรอก เพราะว่าด้วยความที่พริกกับกระเทียมปริมาณเยอะเนี่ย การที่จะทำให้สุกมันยาก มันต้องเจียวนานมาก เราก็แค่เอาไปลงในน้ำมันร้อนๆนะคะ พอให้มันสุกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันจะเก็บได้นาน แต่ก็ต้องใส่ตู้เย็นนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราออกมาใช้แล้วเราลืม มันก็จะไม่เสีย คือ KhunTao ก็เคยแบบทิ้งไว้ข้างนอกแบบ 5 วันก็ไม่เสีย รสชาติแบบยังดีอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน ตอนนี้ก็จะใส่ กระเทียมผสมลงไปเลย นะคะ คือไม่ใช่อะไรจะเอาใส่เกลือลงไปด้วย มันต้องมีเกลือด้วยอะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าสูตรของจีนเหมือนเขาจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะ แต่ KhunTao จะไม่ใส่นะ เอาล่ะ เราก็จะใส่เกลือไปสัก 1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ใช่1กำมือ <laughs> เอาล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราปั่นให้เข้ากันก่อนที่เราจะเอาลงไปทอด เอาละค่ะ ประมาณนี้ แต่ยังไงก็เดี๋ยวเอาช้อนมาคนผสมอีกรอบนึงเนาะ เผื่อมันไม่ทั่ว และนี่ก็คือหน้าตาที่ได้นะคะ หอมเชียวพริกกับกระเทียมผสมกันนะคะ เอาละ ให้ดูใกล้ๆ หน้าตาที่ได้ก็แบบนี้นะคะ เอาละก็จะใช้กระทะเหล็กในการทำนะคะ ขออภัย ความรกนิดนึงนะ ก็เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ก็ใช้น้ำมันเยอะเลย ก็กะให้พอดีกับปริมาณพริกกระเทียมที่เราทำเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะตั้งไฟ แล้วก็รอให้น้ำมันเดือด ร้อนนะคะ
ขณะที่น้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ KhunTao ก็ใส่ใบกระวานลงไปด้วยค่ะ ทีแรกว่าจะไม่ใส่เครื่องเทศอะไร แต่ว่าเราตัดสินใจใส่ใบกระวานลงไปหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราชอบกลิ่นของใบกระวานค่ะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมนะคะ เราก็เอาใบกระวานออกค่ะ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถใส่เครื่องเทศอะไรก็ได้ที่ชอบนะ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเมื่อน้ำมันเดือดจัดนะ เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ KhunTao ชอบโมเมนต์นี้มากเลยค่ะ มันจะมีเสียงฉ่าแล้วก็น้ำมันเนี่ยจะเป็นฟองๆนะคะ แต่เวลาใส่ก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ ตอนที่ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการคนอยู่เรื่อยๆนะคะ คือเราจะทำให้พริกกับกระเทียมของเราเนี่ยสุกพอประมาณ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบเหลืองกรอบอะไรแบบนี้นะ แค่ให้ทุกส่วนของพริกแล้วก็กระเทียมที่ใส่ลงไปน้ำมันเนี่ยได้รับความร้อนนะคะ อย่างไรก็ตาม KhunTao ขอแนะนำนิดนึงนะคะ เวลาที่ทำเมนูนี้เนี่ยควรจะทำตอนที่เราอยู่ลำพังค่ะ ไม่ควรมีคนอยู่รอบๆด้วย เพราะเราอาจจะทำให้เขาจามได้ค่ะ หรือไม่แล้วเราก็จะทำไปแล้วก็เกร็งไปด้วยค่ะ แบบที่ KhunTao เป็นนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีครัวแบบเปิดแบบกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยสามารถทำได้สบายเลยค่ะ เราก็ทำการผัดการคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนที่ทำเนี่ย KhunTao ก็ไม่ได้นับเวลาด้วยว่า KhunTao ผัดนานแค่ไหน แต่คิดว่าไม่ถึง 5 นาทีค่ะ เอาให้ได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้พริกกระเทียมในน้ำมันเนี่ยเย็นตัวลงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะบรรจุใส่ภาชนะนะคะ พอเย็นลงแล้วนะ KhunTao ก็เอากระปุกแก้วนะคะ มาก็เป็นกระปุกกาแฟเหมือนเดิมค่ะ มีเยอะเหลือเกินนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ตัก พริกกระเทียมในน้ำมันใส่ลงไปเลยจ้ะ
Have you seen my ID card anywhere? No, I don't even see Mariam card. Ask Mariam, see maybe she will know.
พอบรรจุเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเช็ดปากขวดนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาพริกกระเทียมในน้ำมันเมื่อบรรจุใส่ขวดแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เมื่อบรรจุใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการปิดฝาแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ใช้ได้นานเลยนะคะ KhunTao เคยทำแล้วก็เก็บได้ประมาณแบบ3เดือนเลยค่ะ กว่าจะหมดเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าจะไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ แต่แนะนำเอาไว้ในตู้เย็นดีกว่า เพราะว่ามันจะสดใหม่มากกว่าค่ะ มีพริกกระเทียมในน้ำมันแบบนี้ติดบ้านนะคะ ทำให้เราสะดวกง่ายดายมากขึ้นในการทำอาหารค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ทำเมนูผัดๆค่ะ
หลังจากที่ KhunTao ได้ทำ พริกกระเทียมในน้ำมันนะคะ หลังจากตอนนั้นเนี่ย KhunTao ก็ไม่ได้ถ่ายทำคลิปอะไรอีกเลย เนื่องจากว่าป่วยอย่างที่เพื่อนๆทราบกันก่อนหน้านี้ KhunTao เป็นหวัด แล้วก็เหมือนจะหายดีแล้ว แล้วสักหน่อยก็ติดอีกค่ะ น่าจะติดจากไม่ลูกชายก็พ่อละมุดเนี่ยแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มป่วยหนักเรื่อยๆ รวมไปถึงมารยมเองก็ป่วยพร้อมๆกันกับ KhunTao แล้วก็ตามด้วยมินนะก็หยุดเรียนกันไป อันนี้ก็จำรายละเอียดไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยเริ่มมาป่วยหนักมากขึ้น จนกระทั่งแบบไม่สามารถที่จะแบบลุกมาทำอะไรได้ มันไม่มีแรงจริงๆ ก็คือช่วงกลางวันเนี่ยก็คือนอนอยู่บนเตียงทั้งวันเลย ถึงแม้ว่าจะไม่หลับแต่มันแบบมันเพลีย มันก็จะอยู่แต่บนเตียง แล้วก็ตอนกลางคืนก็ นอนไม่หลับเหมือนกัน มันเหมือนแบบร่างกายต่อสู้กับ อะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ก็มีอาการหนาวสั่น ก็อยู่อย่างนั้นประมาณ3วันแต่ก็ทานยานะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ย เมื่อวานนี้ เราก็เลยคุยกับพ่อละมุดว่าแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วกินยามา3วันได้แล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเลยปกติเนี่ย3วันเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นแล้วไง สรุปเราก็เลยไปหาหมอเนาะก็ไปหาหมอเขาก็ฉีดยาให้ เป็นน่าจะเป็นยาปฏิชีวนะสำหรับ KhunTao นะ ส่วนลูกๆก็ฉีดยาตัวอื่นแล้วก็มีการตรวจเลือดสรุปเช้านี้ก็เพิ่งรู้ผลว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งสรุปเนี่ยเรากับลูกเนี่ย ติดแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน KhunTao เนี่ยติดไวรัสเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นไวรัสรุนแรงอะไรมากเนาะแล้วส่วนมินนะเนี่ยก็ติด แบคทีเรีย ส่วนมารยามเนี่ยทั้งไวรัสและแบคทีเรียเลยนะคะก็สำหรับKhunTaoเองอ่ะก็ทานยาแค่บรรเทาอาการเพราะว่าให้ร่างกายต่อสู้กับไวรัสแต่มินนะเนี่ยก็คือต้องไปรับยาแหละตอนนี้KhunTaoก็เริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากที่ได้รับ ยาเมื่อวานที่คุณหมอฉีดให้ก็รู้สึกมีแรงมากขึ้นมีแรงมาทำอะไรมากขึ้นนะก็อัปเดตให้ฟังจริงๆอ่ะเราอ่ะตั้งใจที่จะแบบพยายามที่จะ ลงคลิปให้ได้ทุกวัน ก็จำได้ว่าน่าจะ2วันที่แล้วก็ลงไปคลิปหนึ่งพยายามตัดต่อแม้จะอยู่บนเตียงแต่พอวันต่อมาเนี่ยก็อยากจะทำเหมือนกันอยากจะลงคลิปให้เพื่อนๆเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีแรงจริงก็เลยนะหายไป วันนี้เราก็เลยเอาใหม่เราก็เลยจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามต่อเนื่องจากไอ้พริกกระเทียมในน้ำมันนะคะKhunTaoก็จะมา พากินอะไรบางอย่าง <laughs> ซึ่ง กินกับไอ้พริกน้ำมันเนี่ยแหละเมื่อวานเนี้ยKhunTaoอ่ะลองกินดูไงอยากกินอะไรเผ็ดๆแล้วก็เอ้ยมันอร่อยวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะคะพริกน้ำมันที่ทำเนี่ยนอกเหนือจากการที่จะเอามาผัดเป็นอาหารต่างๆได้แล้วเนี่ยยังสามารถเอาคลุกข้าวนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ซอสหรือใส่น้ำปลาแล้วก็กินอร่อยมากแล้วถ้ามีเนื้อสัตว์ด้วยก็จะแซ่บเลย วันนี้KhunTaoก็จะมานำเสนอแบบนั้นแหละนี่เรามีเนื้อจริงๆอ่ะเราหมักตั้งแต่วันที่ น่าจะเป็นวันเดียวกันที่ทำพริกน้ำมันเนาะหมักกับซอสแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยเพิ่งจะมาได้ใช้วันนี้นะคะก็ เอาเนื้อเนี่ยมาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็เอามาหั่นเป็นแผ่นบางๆก็ไม่บางเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวจะเอามากินกับ ตัวนี้นะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะต้องกินกับข้าวร้อนๆเลยนะคะ ก็ นี่เป็นพริกกระเทียมน้ำมัน ก็เวลาตักก็พยายาม <laughs> กรองน้ำมันออกสักหน่อยนะคะจะมากน้อยก็แล้วแต่เลยค่ะ ประมาณนี้แหละเพราะว่าKhunTaoไม่ได้ใช้ข้าวเยอะ คือตั้งแต่ป่วยกินได้น้อยมากคือไม่ค่อยรู้สึกอยากจะกินอะไรมากนักแล้วก็ กินอะไรมันก็ไม่ค่อยอร่อยอะ <laughs> แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยได้ทำเมนูนี้ก็รู้สึกว่าแซ่บดี จริงๆใส่พริกเยอะกว่านี้ก็ได้นะเนี่ย ดูจะน้อยไป เอาตะกี้ที่KhunTaoใส่เหยาะลงไปก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ มันก็ทำให้แบบมีรสชาติมากขึ้น เท่านี้แหละ ไม่อยากเพิ่มน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันก็แบบค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเพื่อนๆเห็น แต่ความอร่อยมันก็คือน้ำมันเนี่ยแหละ เหมือนแบบกินข้าวผัดอะ ข้าวผัดพริก อ่ะ ง่ายๆเลย เมนูง่ายๆของฉัน ลูกๆเนี่ยทานไปแล้วนะคะ นี่เราก็ใช้เนื้อ กินกับเนื้อสัตว์อะไรก็ได้อะ จริงๆเมื่อวานนี้KhunTaoใช้ไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรนะ <laughs> เนื้อเส้นน่ะ ที่KhunTaoใช้ทำสปาเกตตี้วันก่อนนะคะ ซึ่งก็อร่อย อ่ะ อันนี้เราก็จะกินแบบนี้แหละ เดี๋ยวชิมดูก่อน อร่อย เหมือนแบบผัดข้าวเลยอะ ลองดูนะ คือดีงามมากควรทำ ถนอมเก็บไว้ เอามาผัดก็ได้ เอามาคลุกข้าวก็ได้ มันก็จะเป็นสไตล์เหมือนแบบ คลิปที่คนจีนเขากินเนื้อแล้วก็ราดไอ้พวกเนี้ยลงไป แต่สูตรของเขาก็คือจะมีเครื่องเทศจีนอย่างอื่นด้วย แล้วก็ใส่ขิงเข้าไปด้วย แต่เราเนี้ยมีแค่กระเทียมกับพริก ซึ่งมันก็อร่อยแบบ ถูกใจมากค่ะ ลองไปทำกันดูแล้วคุณจะติดใจ เวลาแบบหิวๆแต่ขี้เกียจ เมนูนี้เลยจ้ะ อ่ะ นี่ กินให้ดู คือมันอร่อยจริงๆนะเนี่ย ดีงามมากเลย รู้สึกว่า คิดไม่ผิดที่เราทำสิ่งนี้ แล้วก็คิดไม่ผิดที่เราลองกินอะไรแปลกๆ <laughs> เมื่อคืน เลยได้เป็นเมนูใหม่เลยนะคะ นี่นี่นี่มันกินแบบผัดเผ็ดอะ ผัดพริก แล้วก็มีเนื้อเข้าไปด้วยก็เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปนั่งกินดีๆแล้วนะคะ